เก่งแล้วเก่งอีก
ไม่ตามความรู้สึกนะพี่ตามความรู้สึก
ใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะนับอยู่แต่แบบ ไอ้เหี้ยเด้งไม่ออกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่สเปคบาร์นะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ใช่ดิ บัมไม่ได้อีกทีเดียว ไอ้เหี้ย สู้ฝั่งไม่ได้ ไอ้เหี้ยปั๊มไง ใช่ใช่ กูเด้งไม่ออกเลยเว้ย ไอ้เหี้ยหลุดเหมือนกัน กูได้แค่สองจังหวะว่ะไอ้เหี้ยจังหวะเดียวไม่ทันว่ะ จังหวะเดียวสู้มึงไม่ได้เลยอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่มันแม่งจุกไปอยู่บ็อกซิ่งก่อนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงฝึกอ่ะกูไม่ได้ฝึกเลย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะมึงมากูหลบ ไอ้เหี้ยเอ้ย เชิงอะไรวะ คนน่าเกลียดอะเชิงเหี้ยเนี่ยหัวร้อนอะ เนี่ย ไอ้เหี้ย มาโคตรสวยไอ้สัตว์ตายน้ำตื้น อืม ไม่ใช่พอมันเซแล้วกูกลับหมุนกลับไม่ได้เว้ยหมุนกลับไป ให้หน้าจอตรง ไอ้เหี้ยแมปขึ้น ไอ้เหี้ยนี่ กูเก่งเกินไปเลย เก่งไปแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ไอ้ทะเลก็เก่งนะไอ้เหี้ย พูดไป ไอ้ทะเลฝึก ไอ้ทะเลตอนเดี๋ยวนี้จังหวะเดียวได้แล้วอะมันอะ อ๋อ กูนี่คนเดียวเลย ไม่ฝึก พรสวรรค์ เฮียแม่งตึงเฮียเลย ปล่อยเลยไง